และวิชาทางไสยศาสตร์วิชาหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นวิชาแห่งเมตตามหานิยม เป็นวิชาที่เกี่ยวเนื่องกับวาจาสามารถทำให้ผู้ที่รับฟังหลงไหลคล้อยตาม นั่นก็คือ สาลิกาลิ้นทอง เรื่องมนต์เสน่ห์แห่งเสียงสาลิกานั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหรือเป็นเรื่องเล่าที่เกินจริงแต่อย่างใด นั่นก็เพราะตำราวิชาสาลิกาลิ้นทองนั้นมีสืบทอดกันมานับร้อยนับพันปี ถึงขนาดที่ได้กล่าวไว้ว่า อิทธิฤทธิอำนาจของวิชาสาลิกาลิ้นทองสามารถทำให้ผู้ที่รับฟังเชื่อถือในคำพูดไปจวบจนวันตาย มนต์เสน่ห์แห่งวิชาสาลิกาลิ้นทองนั้นมีตำนานอันมาจากพลังอำนาจของนกสวรรค์นามว่าสาลิกาที่มีลิ้นเป็นทองคำเป็นผู้ที่ได้รับพรจากเบื้องบนให้มีเสียงไพเราะเป็นที่เคลิบเคลิ้มหลงไหลแก่บรรดามนุษย์และเทวดา และนอกจากนั้นยังสืบเค้าได้จากตำนานนกสวรรค์อย่างนกการะเวก ซึ่งเป็นบริวารของพญาการะเวก โดยจะคอยทำหน้าที่ขับกล่อมเทวดาทั้งหลายทั้งปวงให้บังเกิดความอภิรมย์ และนั่นก็เป็นตำนานของวิชาอำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดแห่งวิชามนต์ทางเมตตามหานิยมอย่างสาลิกาลิ้นทอง จากตำนานที่กล่าวมาพระอาจารย์ผู้มีวิชาจึงได้